สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับช่องน้องหมาพันธุ์บุรีปทุมวันนี้เราจะพามาทำอะไรนะป้าเดี๋ยวขอแนะนำก่อน
จิ้มจุ่ม
อันนี้เป็นแม่ครัวประจำบ้านของเราคุณอามนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันดี
เราจะทำจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอะไร จิ้มจุ่มเนื้อ
จิ้มจุ่มเนื้อ
โอเคจิ้มจุ่มเนื้อโอเคขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราให้แม่ครัวอามเนี่ยเป็นคน เตรียมวัตถุดิบให้แล้วกันเนาะโอเคเริ่มต้นเอาอะไรดี
บอก ได้ ได้ ก็เราจะหั่นเนื้อไว้ก่อน
โอเคหั่นเนื้อก่อน
เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะมาบอกทั้งวิธีการทำน้ำจิ้ม แล้วก็
อ่าฮะ
การหั่นเนื้อการหมักเนื้อ
โอเคแล้วก็น้ำซุป
ใช่
โอเคเป็นเคล็ดลับประจำบ้าน
นี่ เนื้อนะคะที่เราเตรียมไว้ นี่นะ ก็ เยอะหน่อย
วิธีหั่นเนื้อไม่ให้มันกินแล้วเหนียวเราจะหั่นแบบไหนอ่ะ
ก็ต้องหั่นขวางเส้น
อื
แต่เนื้อที่เราเลือกมาวันนี้ไม่เหนียวค่ะเพราะว่าดูนะ
ม อือหือ
เราใช้เนื้อเห็นไหม
เนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อมันแทรกตรงนี้เป็นเนื้อส่วนของโหนก
อ๋อเนื้อมันแทรก โห
โหนกก็จะมีเฉพาะวัวตัวผู้
นะ อ๋อ
นะคะตัวนี้
หนึ่งตัวก็มีหนึ่งโหนก ถูกปะ
โหนกหรือสองไม่แน่ใจ
พี่โหนกโอเค
แต่เขามีแต่เขามีตัวผู้ก็นะเนี่ยแล้วก็
โอเค อ่าฮะ
จะเป็นเนื้อที่ไม่เหนียว
อ๋อ
แล้วก็มีมันแทรกที่เขาไปทำสเต็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อ๋อ อ๋อ โอเค อ่ะโอเคนะก็เริ่มวิธีการทำเลย
เราก็จะมาเริ่ม หั่นเอาแค่พอดีคำ
หั่น โอเค คือหั่นคือหั่นทางที่ไม่ให้มันแบบเหนียวก็คือต้องหั่นทาง
นี่เห็นไหม สวยมาก
อื้อหือเนื้อสวยมากเลย
ทางด้าน
สวยมาก
ด้านลายๆใช่ไหม
ใช่ ถ้าบ้านเราก็จะ เอาแบบ เขาเรียกอะไร ชิ้นใหญ่ๆบางๆใช่ค่ะ
บางๆนุ่มๆกินแล้วละลายในปากเนาะ
ใช่
มีเนื้อลายมาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวเตรียมจานให้ นี่เนาะจานนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็หั่นเนื้อเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่
นี่อันนี้จะเป็นเนื้อลายส่วนนี้เป็นเนื้ออะไรนะ
นี่ อันนี้สัน
สันโหนกใช่ไหม
ใช่สันเหมือนกันสั
สันเนื้อสันโอเคแล้วก็อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ
นติดมัน สะใบนางใช่ไหม
สบายนางโหชื่อเพราะมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกเนาะแล้วก็
ค่ะ
ลูกชิ้นปลาปะ
เต้าหู้ป่า
เต้าหู้ปลาโอเค
อ่ะอันนี้เรามาหมักเนื้อต่อเลย
โอเค มาถึงขั้นตอนการหมักเนื้อเริ่มต้นด้วยอะไรเอ่ย
นี่นะคะส่วนผสมเราก็จะมีผงปรุงรส
อือฮึ
ผงชูรส
อืม
น้ำมันหอย
อือฮึ
อันนี้น้ำมันงา
น้ำมันงา
ใช้แค่นี้ง่าย
น้ำมันงานี้ใส่ทำไมอ่ะ
เขาจะนุ่มเนื้อจะนุ่มขึ้นหอม
อ๋อ โอเค
สำหรับคนชอบนะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่บ้านเราชอบ
โอเคอ่ะ โอเคเริ่มต้น
เริ่มต้น ผงนัว
ต้องหมักทุกอันเลยปะ
ต้องหมักทั้งสองอันเลย
แล้วเนี่ย
แต่ถ้าเป็นคน ที่ไม่ชอบเขาก็จะหมักเอาแบบนี้เลยไม่ต้องหมักเลย
อ๋อ
แต่
อันเนี้ยมันนุ่มอยู่แล้วไม่ต้องหมักดีกว่าไหม
ได้ค่ะอันหมักอันหนึ่งเนาะ
เนาะโอเคพอนี้เราจะได้
ชูรส 1 ช้อน
feel แบบว่า feel เนื้อสด
อันนี้ ผงปรุงรส
ๆครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนพอเพราะว่าเนื้อเราไม่ได้เยอะ
เนื้อนี่ประมาณเท่าไหร่ค
อันนี้ประมาณครึ่งกิโล
รึ่งโลเนาะ
อันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโล
โอเค
น้ำมัน
น้ำมันหอย
หอย
เท่าไหร่หนึ่งช้อนโต๊ะ
1ช้อนพอ
หนึ่งช้อนโต๊ะโอเค แล้วก็น้ำมันงา
น้ำมันงา
โอเค หนึ่งช้อนเหมือนกันเนาะ
1ช้อน
โอเค
ไข่ค่ะ
ไข่
อ้าวลืมไข่
นี่ต่อใส่เลยปะ
ใส่ไข่ตรงกลางเลยแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่ต้องเราก็บี้ไปก่อนบี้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 แค่นี้
ตรงกลางนะ โอเคต่อเลยนะ
ตอนแล้วใส่ตรงกลาง
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย
แค่นี้พอ
เลอะเลยอ่ะขอเช็ดก่อน
นี่ คือหมักไว้ทิ้งไว้เลยนะคะ แล้ว ระหว่าง รอให้เนื้อนุ่มโอเคเราก็จะไปทำน้ำจิ้ม
โอเคระหว่างที่เรา
นะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มต่อเลยค่ะ
รอเนื้อที่หมักไว้เนาะเราก็มาทำน้ำจิ้มต่อเลยครับโอเคน้ำทำน้ำจิ้ม
ส่วนผสม
เริ่มต้นยังไงดี
ก่อนเนาะ
อ่ะฮะ
น้ำปลา นะคะ
น้ำปลา
น้ำมะขามเปียก
มะขามเปียก
อันนี้เราแช่น้ำไว้แล้วเนาะ
อ่ะแช่น้ำเรียบร้อยเนาะ
อันนี้น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ชูรส
ชูรส
พร
พริก
ิกป่น
ป่น
แล้วก็ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
และที่ขาดไม่ได้
น้ำตาลเนี่ยถ้าเราใช้น้ำตาลทรายได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วความอร่อยมันต่างกันไหม
ได้แต่ว่ามันจะไม่เหนียว
อ๋อมันจะไม่เหนียว
มันก็จะไม่อร่อยไม่นัว
โอเค
นี่อ่ะ
แล้วน้ำกระเทียมเจียวน้ำกระเทียมดองโอเคใส่ในนี้เหรอ
แล้วก็น้ำกระเทีย มดอง นะคะ ใส่ด้วย
อืมโอเค
นะเดี๋ยวจะบอกว่าใส่ยังไง
อ่ะโอเคอ่ะ
อ่ะเพิ่มคุณแล้วก็มีอีกอ่างนึงน้ำมะนาว
เริ่ม มะนาวโอเคหั่นมะนาวก่อนไหม
เอามะนาวหนึ่งลูก
โอเค
หั่นเลยค่ะ
หั่นแบบ อย่างนี้
หั่น ค่ะให้เป็นสามชิ้นหั่นยังไงก็ได้
โอเค
แล้วก็เริ่มจาก ไม่ออกเลย
ไม่ออกด้วย ปรุงไปเดี๋ยว
เริ่มจาก
แกะไม่ออกไหม
ก่อนนะมีน้ำมะขามเปียก เริ่มจากนี้ก่อนเลยน้ำตาลหวานเนาะบ้านเรากินหวาน
หวานน้อยนะ
อ๋อ
ไม่หวานเจี๊ยบ เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งช้อนใหญ่ๆแต่ช้อนที่บ้านเราใหญ่นะเป็นช้อนซุป
สองช้อนอะไรเนี่ย
สองช้อน
สองช้อน
แล้วก็น้ำมะขามเปียก
อือหือเท่าไหร่
เอาสัก สาม
สามช้อน
สอง
สามช้อนโต๊ะ
อันนี้เขาเรียกโต๊ะแหละช้อนโต๊ะแหละ
โต๊ะกินข้าว
ไม่ใช่ช้อนเก้าอี้นะ
โต๊ะกินข้าว
ใหญ่มาก
สี่แล้วมั้ง เผื่อมันน้ำน้อยเผื่อไม่เปรี้ยวไหม
โอเค
สี่นะสรุปสี่นะ
น้ำปลา
น้ำปลาเท่าไหร่
น้ำปลาขอสองไปก่อน
สองช้อน คือรสชาติที่เราทำเอากลางๆเรามันจะไม่เอาโดดเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็ ผงนัว นิดหนึ่ง
ผงนัว
ผงนัวนี่คือผงที่สำคัญ
ใช่
บ้านใครไม่กินแต่บ้านเรากิน
แล้วก็ บีสูตรน้ำจิ้มอ่ะแล้วแต่บ้านไหนชอบนะแต่บ้านเราอ่ะจะเอาไม่เขาเรียกอะไรจะไม่เคี่ยวบ้านอื่นเขาจะเคี่ยวบ้าง
อือหือ อ๋อ
แต่เราไม่เคี่ยวมันก็จะหอมมะนาวหอม
อ๋อ อ๋อถ้าพอเราไปเคี่ยว
หอมน้ำตาล
ความหอมของมะนาวมันจะหายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็บีบีไป เอาเม็ดออก
มะนาวนี้เราแค่บีบแค่พอให้มันหอมเนาะไม่ต้อง
ใช่ค่ะไม่
รสเปรี้ยวหลักๆจากมะนาวเอ้ยมะขามเปียก
พอเปรี้ยวมันมาจาก มะขามเปียกแล้ว
อืม ใส่ไปนี้ก่อนอ๋อโอเค
เราก็
มะนาวหนึ่งลูกเนาะ
เราใส่แค่นี้กันเผื่อมันเปรี้ยวเนาะ
อ๋อ คือเราต้องการแค่แบบว่าให้มันมีกลิ่นหอมใช่ไหม คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายใช่ไหม
น้ำตาลปี๊บละลาย เหลืออีก3อย่างที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ คือ น้ำมะขามน้ำกระเทียมดอง หนึ่งพอ หอม พริกป่นค่ะ
ขอช้อนเตรียมไว้ชิมนิดนึง
โอ้ไม่เผ็ดเหรอ
สอง ไม่เผ็ดนะคะ ข้าวคั่ว คั่วใส่หมดเลย
เท่าไหร่อ่ะสองช้อน
แล้วตามชอบเลยค่ะ
ข้าวคั่วนี่ถ้าเรายิ่งใส่เยอะมันก็ยิ่งทำให้
หอม
หอม
เราต้องอันนี้คั่วเองนะคะ
อืม
ที่บ้านเราคั่วเอง
แล้วใส่มากไปมันจะแค้นไหมนะ
มันจะทำให้น้ำแห้งค่ะ
อืม
อ่ะชิมค่ะ
อืมโอเคได้แล้ว
ขาดอะไรไหมคะ
ขอเค็มอีกนิดนึง
เค็มอีกนิดนึงแสดงว่าน้ำปลา
อืม
ต้องอยู่ประมาณ
สองช้อน
3
สามช้อน
เมื่อกี้มัน2แล้ว
อืม อืมหอมกลิ่นมะนาวจริงๆอ่ะ
ค่ะมะนาวพอไหมหอมพอไหมเปรี้ยวเลยไหมคะ
พอแล้วมะนาวพอแล้ว คือมันเปรี้ยวได้จากมะขามแล้วอ่ะมันเปรี้ยวอมมันหวานแบบ
นี่ถ้าใครชอบต้นหอมก็
อืมขออันนี้นิดนึง
ต้นหอมนะคะเพิ่มไปหอมซอย
อืมโอเค
โอเคเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้ม
อืม
เดี๋ยวเราจะไปทำ
น้ำซุป
ปรุงน้ำซุปอีก เปิดก็โอเคค่ะ
โอเค เชิญ น้ำซุปเริ่มต้นยังไงต้มน้ำเดือดแล้ว
เราต้มน้ำเดือดไว้
ใส่อะไรบ้าง
มีหม้อเรา
หลักๆก็จะมี อะไรบ้างเนี่ย
หลักๆก็จะมีผง ปรุงรส
อ๋อน้ำกระเทียมดองเมื่อสักครู่นี้เอามาใส่น้ำซุป
น้ำกระเทียมดองใช่ที่เราใส่ไม่หมดเพราะเราต้องมาใส่ในนี้
โอเค
แล้วก็
ผงนัว
ผงนัวแล้วก็
พริกเราใส่เหรอ
พริกใส่ค่ะ แต่ว่าคุณบีต้อง หั่นตะไคร้ให้เราก่อนนะคะ
ตะไคร้
หั่น เฉียงๆ ใส่หมดเลยเนาะ ให้หอมๆ แล้วก็ข่า
ขอเวลาไปล้างตะไคร้แป๊บนึง
ล้างแล้วค่ะ
ล้างแล้วเหรอ
ค่ะ
โอเค เฉียงๆเนาะ
ค่ะ
อุ้ยคันมือจะได้ไหมเนี่ย พอไหม
พอ
กี่ต้น
หมดเลย
หมดเลย อ่อนๆอย่างนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้เลย ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมค่ะ
อ๋อ โอเคอันนี้หั่นเป็นแบบไหมแว่นๆอุ้ยขาอ่อนมากอ่ะน่าทำอย่างนี้เนาะอะไรนะ
หั่นแว่นๆอ่อน ต้มข่าไก่เมนูหน้าไหม
ต้มข่าไก่เออ เออได้ได้ได้
เมนูหน้าต้มข่าไก่
กว่าจะได้ต้มเนี่ย ข่าก็แก่ก่อนปะ
เรามีเยอะ
ไปซื้อใหม่มันก็จะไม่ได้อย่างเงี้ย
ได้
จริงๆบ้านเราน่าจะปลูกต้นข่าไว้มั้งเนี่ย
พอแล้วค่ะมา
ใช่ไหม
คุณบีเอาใส่ในหม้อเลย ใช่ ใส่เลย
โอเค
กลิ่นมาแล้วอ๋อยาง
อืม
เวอร์เวอร์
แล้วใบนี้ไง
ใส่เลยค่ะเด็ดใส่เลย
ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดแล้วก็
ใส่กี่ใบ
แล้วแต่ชอบ4-5 ใบ ผงนัว
ไม่ต้องเด็ดอะไรเนาะใส่ทั้งใบเลยใช่ไหม ใช่ใส่อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เราล้างมาหมดแล้ว อันนี้
ส่วนผักพวกเนี้ยเราก็
ผงชูรส
เอาไว้ตอนทานเลยทีเดียวใช่ไหมใส่ตอนเราจะทาน
น้ำกระเทียมดอง
อือหือ
หมดเลยค่ะ
หนึ่งหม้อ
ถ้าเราไปกินร้านเนี่ย
อ่าฮะ
พี่บีรู้ไหม
ปริมาณหนึ่งแก้วนี่เท่ากับน้ำซุปหนึ่งหม้อ
เขาก็จะใส่ให้เราเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่บอกหรอกว่าจะใส่ให้แต่มันยิ่งใส่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
ยิ่งหวานใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ พริกป่น
พริกป่น เพื่อความหอม
เผื่อเด็กกินด้วยเราไม่ต้องทำเผ็ดมาก ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเอาไปเรียกกลิ่นก่อนเลยของ จิ้มจุ่มจะต้องมี
จิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มกับซุกี้มันก็ต่างกันตรงที่น้ำซุปเนาะ
น้ำจิ้มและน้ำซุปค่ะไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือน
สุกี้เขาไม่ใส่ต้นหอมตะไคร้ โอเค
โอเค
เรียบร้อยชิมไหม ชิมน้ำซุปไหม
ขอชิมหน่อย นะครับ
ได้ยัง
โอเค
โอเค
เอาไอ้นี่หน่อยได้ไหมไอ้เนี่ย
ผงนัว
เค็มอ่ะ ขอความเค็มนิดนึง
อ๋อเราไม่ได้ใส่เกลือไงเราก็ต้องใส่ตรงนี้
ใช่
เพิ่มอีกช้อนหนึ่ง
นิดนึง อืม
โอเค
เพื่อความนัว
ปิดไว้แล้วก็
โอเค
เสร็จเรียบร้อย
ต่อไปเราก็จะมา รอชิม มาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไม่ชิมแล้วค่ะกินจริงแล้วค่ะกินจริงแล้วค่ะ
กินจริงทำจริงกินจริงแสดงจริง
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเตรียมตัวกินละกันเนาะโอเคงั้น
เตรียมตัวกิน เด็กๆมาแล
ขั้นตอนสำคัญก็คือตอนกินนี่แหละค่ะโอเค
้ว กินแล้ว
อ่ะเริ่มเลยครับ
เรามาชิมกันดีกว่า
นี่แก้วไป อ่ะเป็นไงบ้างลูกโฟกลองเลยลูก
ไป ลองเลย
ข้างๆเอาเลยครับ
เราเริ่มจากอัน เนื้อ ลายก่อนดีกว่า
เนื้อลาย
เนื้อลายแบบไม่ได้หมัก
นุ่มละมุนในปาก ขอกินเนื้อหมักก่อนแล้วกันเนาะ
จุ่ม เขาบอกว่า
อ่าฮะ
5 วิ1 2 3 4 5พอได้แล้ว อีก2 วิ1 2 3
เออแต่พี่ขอแบบว่าเอาสุกๆนะ ขอสุก
โอ้ ชิม
ๆโอเคอ่ะน้องโฟกลองชิมซิลูก
อร่อยมาก
อร่อยมากฝีมือใครว่า
เด็กๆเป็นไง
เอา
เป็นไงครับ
เอาลองครับ
อร่อยมาก เหมือนมาก
อร่อยเปล่า ไม่อร่อยได้ไง รู้สึกว่าตอนนี้
เดี๋ยวให้ ตากล้องดูไหมให้ตากล้องชิม
อะไรนะ ไม่ฉันรู้ว่าตอนนี้ตากล้องน้ำลายไหล ไม่ได้กินเหมือนคนอื่น น่าสงสารเอามาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตากล้องมาลองชิมดู อ่ะตากล้อง โอ้ยอ่ะลองชิม
ถึง
เริ่ม
ลองชิม
เวลาถึงเวลา
น้ำลายไหลน้ำลาย
อ่ะถึงเวลา
ไง
ไหล
ถึงเวลา
น้ำลายมันไหลนะ
<laughs>
นี่เรา
โอเค
ชิ้น
พี่บี
เนื้อโหนกก่อนเลย
พี่บี
อุ้ย
ดูนี่
ขอน้ำจิ้มหน่อยขอน้ำจิ้มหน่อย
อ่ะตากล้องตากล้อง
ทำขอน้ำจิ้มหน่อย สุกแล้วนั่นแหละ แจ๋ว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 
อร่อยมาก
ต้องลีลาหน่อยนะ ของอร่อยของอร่อย ขั้นตอนการกินที่ถูกวิธีนะจริงๆแล้วเวลากินอ่ะ หยิบเนื้อมานะแล้วเราก็ใส่ เพื่อให้มีทุกคำอ่ะมันจะได้อรรถรสในการกินมาก
อ่าฮะ โอเค
นี่ประมาณนี้
นะอ้ามเป็นไง
นุ่มได้ใจอร่อยเยี่ยม
อืมโอ้โห โอเค อ่ะตากล้องฝากตากล้องปิดคลิปหน่อย
ครับก็สุดท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอฝากช่อง น้องหมาพันธุ์บูรี่ปทุมนะครับ พี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดชอบคลิปหรือถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ กิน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 
กิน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 
เดี๋ยวไม่ทัน